Okay. Okay, ready?
เอาครับมาดูครับ กลับเข้าสู่เกมเสิร์ฟนี้
4, 9.
สกอร์4-10ครับ เปิด โอ้โห
Point Thailand.
4-9เลยครับโทษที
ผมได้ยินกรรมการขาน
ได้ยินเทน
ten แต่ว่า scoreboard อยู่ที่9เดี๋ยว เช็คกันอีกทีนะครับ
เพราะว่า scoreboard ด้านหลังเป็น9แต่ผมได้ยินเหมือนกรรมการขาน ten นะเมื่อสักครู่นี้นะ
10, 4.
อ๋อไม่ใช่10 10 10
อ่ะ
แซงเมื่อกี้นายครับ10-4แล้วยังไงครับเปิดแล้วตามโอ้โหเนี่ยครับ จะตามไปเหยียบเหมือนที่วิรพันธ์โคตรพรมทำเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
Thailand.
โอ้โห นี่ครับจูตินเทาครับ หน้าซ้ายชงครับ โอ้โหไม่โดนครับใช่ครับโดนไม่เต็ม
โดนไม่เต็มครับ
4,
ครับลูกนี้ครับ
11.
โดนมาลูกนี้แล้วตัดมาที่หน้าขวาเปิดยกจากท้ายคอร์ดขึ้นมาให้วิไลวันแล้วเตะติดบล็อกยังไงครับยังเกี่ยวอีกหนึ่งครั้งยกจ่ายมาลูกนี้แล้วก็ไม่พลาดครับ
เอาจนได้ครับ
ดูครับโดนลูกแรกครับ นิพพรเองเปิดหลังเท้าขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาสวยๆลูกนี้ครับแล้วก็ไม่พลาดครับ นี่เลยครับถ้าเตะท่วมไม่ได้ก็เตะลอดบ้างก็ได้ฮะ
4.
มาดูเสิร์ฟของทีมชาติไทยครับนิพาพร
หยอดโอ้ยดูครับ วันนี้ นิพพรครับ ดูครับ
โอ้โหดูปั่นมัน
หยอดแล้วไต่ลงกับเน็ตเลยครับ มาแล้วชัดเจนแล้วทีเนี้ย
เวียดนามหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ สกอร์4-13เปิดครับยกมาแบบหนีแล้วก็เรียบร้อยดีก็ท่วมบล็อกครับ
Point Thailand.
รูปร่างไม่ได้สูงเลยเนี่ยแต่จังหวะการเข้าทำนี่แข็งแรงมากครับ
Ready?
ดูครับ
ท่วมบล็อก
วิรพันธ์โคตรพรมครับ จะจบสกอร์เดิมเลยหรือเปล่าครับ
Ready, Vietnam. Match point
Match point ครับ
13-4.
สกอร์14-4ปล่อยลูกนี้แล้วยังไงยกจากท้ายคอร์ดกลับเข้ามาที่จะพบลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีค้รับโอ้โห
โอ
เป็นทีมชาติไทยครับหุยผมเซอร์ไพรส์เลยครับพี่เดียว เซอร์ไพรส์เลย หน้าซ้ายเวียดนามเปิดลูกนี้ฮะ
Ready Vietnam.
คือมันอาจจะไม่ได้เป็นลูกที่สุดมากนะครับ แต่มันเป็นลูกที่ค่อนข้างรับยากครับ
ครับ
เพราะว่าซ้ายลูกนี้เนี่ยมันจะเสียจังหวะเพราะเราจะไปรอลูกแรงเป็นหลักใช่ไหมครับ
2 5.
แต่พอเปิดลูกนี้ได้เนี่ยเกมน่าจะสนุกขึ้นครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เวียดนามครับ
Point Thailand.
แล้วพยายามจะใส่จังหวะใส่น้ำหนักมาที่หน้าซ้ายแต่ลูกนี้ไม่ข้ามครับ เอาเลยครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้ จะสนุกแน่นอนครับ ทีมชุดชายเนี่ยจะชิงในวันพรุ่งนี้นะครับ
Stop. Stop, stop, stop.
เอาเลยครับ
กรรมการนี่เขาแม่นเรื่องเครื่องประดับนะ
Ready, Thailand.
ใช่ครับคือมันแทงตาครับ
ใช่ครับมันวับเนี่ยเขา
มันจ้าซะเหลือเกิน
เป็นคนที่แบบอะไรวับเข้าตาเนี่ยเขาจะเห็นหมดเลยนะอาจารย์เนี่ย
6 2.
สกอร์6-2ปล่อยลูกนี้แล้วนะขวาเปิดโอ้
Point Thailand.
โหดูครับ
โหดูเซ็งโอ้โหเจอ
คือจะบอกว่า
แรงครับ
มันมีนะครับวันที่วิภาดาเองเสิร์ฟไม่เข้าไม่ได้เนี่ย
Over Vietnam.
ครับ
แล้วเกมมันไม่ได้เดินแบบนี้แต่ผมจะบอกว่าถ้าเสิร์ฟข้ามอ่ะ อย่าว่าแต่ผู้หญิงรับเลยนะครับ
ครับ
ผู้ชายยังรับยากเลยครับ
โอ้วันนี้เขามั่น
เพราะดูน้ำหนักและเข่าแต่งของเขาครับ
เขาแต่ง เปรียบเทียบกันเมื่อวานกับวันนี้เมื่อวานจำได้ไหมวิภาดาเหมือนว่ามีการแบบเสิร์ฟไม่ค่อยเข้า
โอ้ยเซตแรกเสิร์ฟเสียเยอะเลยครับวิภาดาเสิร์ฟเสีย
แล้ว เจ้าตัวก็ดู
5 ลูกได้มั้งเซตแรกครับ
ใช่ แล้วก็เจ้าตัวก็ดูจะแบบหงุดหงิดว่า
ดูครับ โอ้โหโดนผม
โอ้
โดนศีรษะไป2ลูกแดงเลยครับ
โดน ใช่ครับ
โอ้โห
หัวแดงเลยครับดูดิ เขาจะขยันจะไปซูมเขาเนาะ นี่ดูครับจากจังหวะโดน
ดูครับ
โอ้โห หน้าเบ้เลยครับ
ด้วยน้ำหนักเสิร์ฟครับ
วันนี้วิภาพรตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับผม
เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีจน
Time's up.
ใช่ใช่ใช่
เราแบบโอ้โห
เริ่มมา
Vietnam serve.
ครับ วิภาดาจิตบวน
2-7.
เสิร์ฟปล่อยลูกนี้ยัดมาที่หน้าซ้ายแล้วยังไงเสียยาระวังโอ้โหลูกนี้ครับเหมือนจะมาโดนป้ายแต่ยังทันครับวิภาดาตามมาให้แล้วมาดูเกมทำของเวียดนามลูกนี้แล้วก็เลย
2-7
Point Vietnam.
ไว้ดีครับ เอาเลยครับแบบนี้ครับมันถึงจะสูสีครับ
โอ้เสิร์ฟจังหวะเสิร์ฟ
อุ้ยเสิร์ฟดีมากหน้าซ้ายลูกนี้ครับ
กดดันไทยได้ครับโอ้โหสิรินันท์รับ
Ready, Thailand.
ซีแลนเขียวปักนี่คือหน้าซ้ายชงที่ดีที่สุดในไทยของไทยตอนนี้แล้วนะครับทีมหญิงนะครับ
ยากเลย โอ้
โอ้โหแล้วจังหวะสองตัวเขาทำลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ
7-3.
สกอร์อยู่ที่7-3แล้วไปช่องนี้ยังไงจะทันไหมโอ้โหลูกนี้ครับ
Point Thailand.
คือเสิร์ฟดูครับ โอ้โห
เนี่ยรับตัวจะไปรับจังหวะที่2ก็ไม่ได้แล้วครับลูกมันไปถึง
8
สนามข้างๆแล้ว
3 8.
เอาเลยครับยังตามอยู่ถึง5คะแนนครับสกอร์3-8แล้วตัดมาเปิดลูกนี้ยังไงครับยกด้วยซ้ายกลับเข้ามาให้อรไทยแล้วหยอดโอ้ยลูกนี้
Point Thailand.
โอ้ ชีทูทันเนี่ยรออยู่แล้วนะครับแล้วดักจังหวะได้แล้วแต่ว่าเหมือน พี่เคยเห็นแบบคือมันมองเห็นเกินนะครับเลยวิ่งเลยลูกครับลูกนี้คืออ่านเกมมาแล้วนะครับ
คืออ่านเกม
ว่าลูกนี้อรไทยหยอดแน่ครับแล้วดูครับวิ่งไปตักผิดครับโอ้โห
แล้วก็
กำลังจะวางหลังเท้าครับแต่ยกซ้ายสวยมากครับสีนาเขียวปัก
9 3.
ดูครับ
เขาก็เสิร์ฟมากดดันเราได้นะเสิร์ฟมาปั่นทำให้เรารับยากนะครับ
ใช่ครับ สกอร์อยู่ที่9-3โอ้โห
8 Point Thailand.
วิภาดา
โอ้โห
คือ คู่ก่อนหน้าตอนที่เราไปดูเขาวอร์ม น้องบอกว่ามีอาการจะเหมือนจะมีอาการจะเจ็บที่หมอนเข่านะครับ
หมอนรอง หมอนรองเข่าครับ
แต่ผมเชื่อดีไหมเนี่ยพี่เสิร์ฟน้ำหนักขนาดนี้
3 10.
โอ้โห
ฮะ เสิร์ฟไปก็เปิดเอาเลยครับแล้วล้นข้ามมา
4 point Vietnam.
แบบนี้โอ้โหแล้วดูครับ ปฏิกิริยาดีมากครับหน้าซ้ายชงเวียดนามลูกนี้ครับ นี่ครับคือเปิดแล้วมันยก
D.
ยากครับเจ้าตัวเล่นเลยครับ
โอ้โห เป็นจังหวะหลอกเล่นเร็วนะครับ
ใช่ครับกระโดดขึ้นไปฝ่าลูกนี้ลงใส่
Medic please.
หลังบล็อกครับ ตอนนี้ โอ้น่าจะไป กระโดดใช้ฝ่าเท้าเล่นลูกเมื่อสักครู่นี้แล้ว
จังหวะลงนะ
ข้อมือลงเลยครับ
จังหวะลงอาจจะมีปัญหาตอนจังหวะลงครับ
โอ้แต่เขาก็มีศอกก็ไม่ใช่ธรรมดาดูครับแล้วมันเสียหลัก
เสียหลักก็มือ รับน้ำหนักไปตรงนี้แหละครับนี่แหละครับแล้วโอ้ย
โอ้โหเนี่ยครับเราน้ำหนักตัวครับคือก็ยังเฮนะ
ก็ยังเฮ
แต่ข้อมือซ้ายคือแบบว่ารับไปแล้วครับ
ตอนนั้นยังนี่อยู่ไงยังแบบชาอยู่
ชาอยู่ครับ
มือซ้ายยังชา มือขวาโอ้ยอะไรเนี่ยกูไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ตามตำแหน่งเองเป็นหน้าซ้ายชงมันไม่ได้มีจังหวะที่จะขึ้นไปทำขนาดนั้นบ่อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็คืออาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากแต่ถ้าคนที่เจ็บข้อมือเป็นหน้าขวาทำเนี่ย โอ้โหเป็นหน้าขวาทำเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นลำบากครับผม
เพราะว่าต้องกระโดดขึ้นทำตลอดครับ <laughs> จิ้ม
Get ready.
จิ้มอะ เทสว่า ชาอยู่เปล่า รู้สึกตัวป่ะเทสว่ารู้สึกตัวไหมเราปากกาจิ้มเล่น
Yellow serve.
โอ้โห คือผมกำลังอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง ผมก็ตกใจว่าเอาปากกาจิ้มผมทำไมครับ
Ready.
<laughs> เช็คว่ารู้สึกตัวหรือเปล่า
เอาละครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันต่อและยินดีต้อนรับ
4, sorry, 10, 4.
17,000 คนทาง YouTube ครับ
สวัสดีครับ
เสิร์ฟปล่อยลูกนี้แล้วอย่างต่อเนื่องเปิดได้แล้วครับเวียดนามยกขึ้นมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับเอาเลยครับ
Vietnam.
คือพอลูกนี้เนี่ยหลุดเข้าไปถึงจังหวะเกมรับของแบ็คเวียดนามเองเนี่ยต้องบอกว่าเปิดลูกเมื่อสักครู่นี้สวยงามเลยครับ
Ready?
นะครับ มาครับเกมเสิร์ฟของ
5, 10.
เวียดนาม
เสิร์ฟไปลูกนี้แล้วเจาะมาโอ้โหเสิร์ฟดีมากแต่วิภาดาเปิดดีกว่าครับลูกนี้แล้วก็ไม่พลาดก็อรไทย
In point Thailand.
โอ้โห
โอ้ยแบ็คเวียดนามเสิร์ฟดีครับ ดูครับ แต่อรไทยเองสอดตัวลูกนี้เหมือนจะสอดไปหลอกนะครับ อย่าดูนะจังหวะการสอดตัวเข้าเหมือนเข้าลูกล้นไปครับแล้วเตะหักมาหน้าซ้ายครับ
11, 5.
ใช่คือไม่ได้เตะตรงตามให้ไปหาบล็อกนะลูกนี้11-5มาลูกนี้โอ้โ
ครับ
Point Thailand.
ห เสียงเสิร์ฟวิภาดา ลั่นสนามเลยครับ ดูครับ โอ้โห เนี่ยครับ อินเดียแดงก็มาที่สนามด้วยนะครับ
กองเชียร์ไทย
5, 12.
5-12ครับเวียดนามเสิร์ฟ
ไปลูกนี้แล้ว เข้าเท้าซ้ายพดา ยกขึ้นมาแบบนี้แล้ว
Out. Point Vietnam.
โอ้ลูกนี้เตะหน้าขวาหลุดออกด้านหลังไปครับอรไทย
ก็ชงโอ้โหก็
ผมบอกเลยว่า2เกมเสิร์ฟของเวียดนามที่ผ่านมานะครับถ้าไม่ใช่วิภาดานะครับผมมองว่าเหนื่อยนะเกมรับเพราะจะไปเข้าเท้าซ้ายทันที
ครับ
ถ้าเป็นนิพพรหรือเป็นปิมพาหรือเป็น
12, 6.
น้องพัด
พัชรินนะครับ เอาเลยครับมาครับ
In Vietnam.
มีจังหวะช็อตเหมือนกันครับทีมชาติไทย เอาครับ สีสันสีสันครับคุณยายครับ
<laughs> เนี่ยเห็นป่ะต้อง
ขอโทษแทนพี่เดียวด้วย
ผู้ชมชอบให้เราเล่นมุกเล่นบ้าง
7-12.
สกอร์ลูกนี้11-12ครับ
Point Thailand.
คือทีมนี้ของเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีม A ที่เอาไว้เอาแต้มในทีมชุดนะครับ
ครับผม
คือถ้าถึงทีมนี้ก็คือเป็นทีมที่จะได้หนึ่งคะแนนแน่ๆในทีมชุดนะครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้มาเจอกับคนนี้พอดีครับนี่ครับ
13-7.
วิภาดาจิตพลวนครับแล้วไปไหนแล้วของตัดหน้าซ้ายมาแล้วลูกนี้ยังไงครับตกพื้นไปแล้วครับ
Point Thailand. Stop.
โอ้โหดูครับ พอหนักที่หน้าขวาไม่ได้ปุ๊บนี่ตัดมาที่หน้าซ้ายเลยครับ แล้วดูครับตัดมาลูกนี้โอ้โหเนี่ยครับ
7, game point 40.
เปิดลูกยกจากท้ายคอร์ดกลับเข้ามาลูกนี้แก้ไขยังไงครับยกขึ้นมาแล้วบล็อกโอ้ลูกนี้เตะไม่ข้ามเองครับ
Point Thailand.
คือเขาถนัดเตะครึ่งรอบนะครับพอไปจังหวะทันแบ็กปุ๊บเนี่ยไม่ข้ามครับ
Change side please. Thailand Vietnam, change side please.
ดูครับ เนี่ยครับเข้าข้อไม่โดนลูกเลยลูกนี้ครับ
First set, Thailand to win 15-7. 2 minutes rest.
เอาเลยครับ
เริ่มเห็นลาง
แล้วเห็นลางๆมานั้น0-1กันแล้วมาโอ้โห
ๆนี่อ่ะเห็นไหม
ลูกนี้ครับ
Thailand.
อันนี้นี่ ซ้ายสังหารของจริง คือถ้าเสิร์ฟข้ามมาน้ำหนักเต็มร้อย โอ้โหดูครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าดวงดีก็คงจะพูดไม่ผิดฮะลูกนี้ครับเพราะว่าจะล้นไปแล้วนะแต่ว่าดูครับไปพลิกเน็ต
โอ้
คือถ้าไม่พลิกเน็ตเนี่ยเขาเล่นได้แน่นอนครับลูกนี้ครับ
ครับ คือเขามารออยู่แล้วครับเหงียนที่
โอ้โหดูครับทีนันยิ้มเลยครับ
โอ้เหงียนที่คาลีเอาหัวมารออยู่แล้ว
เจ้าตัวเปิ ดลูกนี้หลุดครับแต่ว่า
1.
สกอร์อยู่ที่2-1แล้วโอ้โห
Point Thailand.
วิภาดาครับ มาแบบ ดูครับน้ำหนักและทิศทางและพลิกเน็ตอีกครับ
เออเป็นผู้เวียดนามนะครับผ่านไปสองทีมที่สองแล้วครับก็เจอปัญหากับการรับเสิร์ฟของไทยเนี่ยครับยังหาทางออกไม่เจอเลย
1, 3.
เสิร์ฟไปลูกนี้
Point Thailand.
ไปติดเน็ตเองครับบนชิเวนอันครับ เสิร์ฟของทีมชาติไทยครับ
4, 1.
นี่ครับสกอ ร์ 4-1 ครับ เสิร์ฟปล่อยลูกนี้แล้วยังไงครับเปิดแล้วยกขึ้นมาที่จุดนัดพบแล้วก็เรียบร้อยดีครับเอาเลยครับเวียดนาม
Point Vietnam.
เปิดลูกเสิร์ฟไว้ได้บ้างแล้วครับ ดูครับ เปิดดีครับลูกนี้ครับ แบ็กตัวเสิร์ฟของเวียดนามครับ
2, 4.
มาครับเกมเสิร์ฟเวียดนามครับ ลูกนี้จะไปไหนดีครับแล้วสิรินันท์เปิดลูกยกขึ้นมาให้กับอรไทยมาลูกนี้แล้ว
Point Thailand.
โอ้ลูกนี้
Over. Stop, stop, stop.
ขอแต่น้องบอกว่าไม่ต้องขอโดน
challenge ใช่ไหมต้องขอ โอ้โหลูกนี้ครับ
Point Thailand.
โอ้ วิภาดา เสิร์ฟขนาดนี้ครับ น้ำหนักแล้ววงเสิร์ฟเนี่ยโอ้ยดู
โด
พี่
น
ผู้สื่อข่าวด้านหลังครับลูกนี้ครับ
2, 6.
กล้อง challenge นะดีเป็น
เปิด ไปแล้วลูกนี้ยังไงครับ
Point Vietnam. Ready?
ลูกนี้ครับเรียบร้อยดีเลยครับ
Medic.
โอ้
สกอร์ 10-5 ครับแล้วเสิร์ฟปล่อยลูกนี้มาแล้วก็เรียบร้อยดีครับโอ้โห
10-5
เกมเสิร์ฟลูกนี้ของวิภา ดาจิตหวนครับ
Time out Vietnam.
วิภาดาครับ
ดูครับเสิร์ฟช่องนี้ครับ
ก็กลับมาที่ช่องเดิมที่เธอเสิร์ฟแล้วได้แต้มอีกครั้งหนึ่งครับ
นั่นก็คือช่อง
6.
สกอร์อยู่ที่ 13-6 แล้วยังไงเลยครับโอ้โหดูครับหูดูขณะผู้จัดการทีมยังร้องหูเลยเห็นนักกีฬาเสิร์ฟลูกนี้ครับสืบศักดิ์ขวัญสืบครับ
โอ้ นึกถึงลูกเสิร์ฟตัวเองตอนสมัยรุ่งๆไหมครับสืบศักดิ์ขวัญสืบ
โอ้โห ดูครับลูกนี้เป็นช่อง
6. Match point 40.
คือไม่ ผมบอกว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ
ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วเสิร์ฟได้จังหวะนี้เนี่ยรับยากเหมือนกันครับแล้วตัดมาที่อรไทยลูกนี้โอ้โห
Point Vietnam.
เอาเลยครับ championship point ครับยังไม่ทำงานครับ เอากองเชียร์ตอนนี้ มาแล้วครับนี่ครับกองเชียร์ครับ
ทีม
ส่งเสียงแล้วไทยแลนด์
นักกีฬาทีม C ฮะ ไม่วอร์มแล้วเดินกลับมาพักแล้วครับ
ตอนนี้คือรอแล้วเลยครับวิภาดา
14, 7.
มาดูครับ championship point ของทีมชาติไทยขึ้นมาแล้ววิภาดาจิตพวนครับผม โอ้โห เสิร์ฟลูกนี้มาที่หน้าขวาครับแล้วเป็น championship point ครับเรียบร้อยดีเลยครับทีมชาติไทย
ไม่ต้องลุ้นกันถึงทีม C ครับเพราะว่าทีม A และทีม B พวกเธอเก็บ2เซตรวดฮะ
โอ้โห 2-0 ครับ2-0 ทีมครับ2-0 เซตด้วยครับทั้ง2ทีมเลยครับ
โอ้แ
โอ้ต้องบอกว่าสาวไทยมาวันนี้มาแบบโหดมากครับ
ล้วสกอร์ทั้ง2ทีมทีม A และทีม B ครับทำคะแนนเท่ากัน2เซตนะทีม A ทำ15-4 และทีม B ทำ15-7 ทั้ง2เซตเลย
โอ้โห15-7 ครับ เมื่อวานนี้พี่ ผมพูดผมบรรยายผิดบอกว่าเวียดนามได้แชมป์
นะ
แล้วคนเอาไปตัดมีมไม่รู้ว่าเขาด่าผมว่าบรรยายผิดได้ไง
The finalist between Thailand
ไม่ได้มีมไม่ได้เป็นมีมตัดทัวร์
Vietnam.
ตัด
Thailand win
ไม่ได้เรียกตัดมีมฮะ
ทัว
2-0.
โอ้โหต้องยอมเลยครับ
Shake hand, please.